การ์ตูน Lovely Sakura ตอนคฤหาสน์สีเลือด อี พี ที่สาม คุณอิงรักหวังว่าคงจำได้นะคะคุณซันสั่งเอาไว้ว่าคุณห้ามออกไปเดินเตร็ดเตร่ข้างนอกห้องนอนในยามวิกาล และในเมื่อคุณไม่มีความจำเป็นต้องออกไปไหนดิฉันจะขอล็อกประตูห้องจนกว่าจะเช้านะคะล็อกห้องนี่มันก้าวล้ำสิทธิส่วนบุคคลมากไปแล้วนะคะคุณเมธราตรี ว่าไว้อยู่แล้วเชียวฉันถึงได้พยายามพังเหล็กดัดที่หน้าต่างยังไงล่ะ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุยังไงฉันก็ต้องสืบจนรู้ให้ได้ว่าฉันเป็นใครกันแน่ อย่างน้อยหาโทรศัพท์มือถือเจอก็ยังดีเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันนะ ทำไมถึงได้คุ้นเสียงแบบนี้จังคุณคุณเป็นใครอ่ะผีหรือคนทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆคุณมากเลย เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนทำไมไม่พูดกับฉันล่ะถ้าเธอไม่บอกฉันน่ะแล้วฉันจะรู้ได้ยังไง เอ๊ะหล่อนหายไปไหนแล้ว
ผมว่าเจ้านายของผมคงไม่ได้อนุญาตให้คุณออกมาเดินเล่นแบบนี้นะครับ
ผู้ชายสวมหน้ากาก
กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าผมไม่เตือน
แกแกทำไมฉันก็คุ้นๆแกเหมือนกัน ผมสั่งแล้วไม่ใช่เหรอ อิงรักว่าห้ามออกมา ผู้ชายคนเมื่อกี้ที่สวมหน้ากาก คนของคุณเหรอ พวกคุณมันโรคจิต ระวังคำพูดด้วย ถ้าเธอยังอยากอยู่ดีๆ คุณซันได้โปรดเถอะนะ ให้ฉันได้รู้อะไรบ้าง หรือไม่ก็ส่งฉันกลับบ้านเถอะ ไม่มีใครที่เข้ามาที่นี่แล้วจะได้กลับออกไปหรอก ผมอุตส่าห์เมตตาคุณแล้วนะ อิงรัก ดังนั้นอย่าให้ผมเห็นว่าคุณทำผิดกฎของที่นี่อีก ฉันก็แค่ตามผู้หญิงคนหนึ่งออกมา ช่างเหอะ พูดให้ตายคุณก็คงไม่เชื่อ เวลาอยู่บนโต๊ะอาหารจะอยู่ในโหมดอ่อนโยนสินะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องลองเกลี้ยกล่อมดู คุณมองหน้าผมนานสองนานแล้วนะครับ ทานอาหารเถอะครับ คุณผอมลงไปมาก ถ้าคุณเห็นแก่ฉัน บอกเส้นทางในป่ากับฉันมาได้ไหมคะ อย่าไปนะครับ ป่านั้นมันอันตรายมาก ที่นี่ก็อันตรายไม่ต่างกันค่ะ ผีฉันก็เห็นมาแล้ว ไหนจะคนแปลกๆ คุณอิงรัก โดยเฉพาะคุณที่แปลกที่สุด คุณเป็นเทพบุตรหรือเป็นซาตานกันแน่ คุณอิงรัก ผมหวังดีและพยายามที่จะช่วยคุณ ผมพูดได้เท่านี้ พอได้แล้วนะคะ บนโต๊ะอาหารคุณไม่ควรเสียมารยาท ไม่เป็นไร ราตรีอย่าตำหนิเธอเลย เอาอย่างนี้นะครับ คุณอิงรัก อย่างน้อยถ้าคุณอยากจะออกไปจากที่นี่ คุณก็ต้องทานอาหารให้มีเรี่ยวมีแรง คิดซะว่าทำเพื่อตัวคุณเองนะครับ แปลกแฮะ ทั้งที่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้คุณเผด็จการกับฉันจะตายอ่ะ เมื่อคืนฉันเจอวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันคุ้นเคยมาก แล้วฉันก็ต้องสืบให้รู้ให้ได้ว่าฉันกับเขาเกี่ยวข้องกันยังไง คุณราตรี คุณไม่ได้ลืมที่ผมสั่งใช่ไหม ไม่ลืมค่ะนายท่าน ฉันใส่สิ่งนั้นลงไปในอาหารของเธอตลอด แต่เธอพยศหน้าดู นายท่านไม่ควร มันก็เป็นสิทธิ์ที่เธอควรได้รับไม่ใช่หรอ เพราะคุณอิงรักเป็นผู้ชนะคนเดียวในคืนนั้น เอาเถอะค่ะนายท่าน ฉันจะน้อมรับคำสั่งของนายท่านก็แล้วกัน สภาพอากาศที่นี่ก็ยังคงแปรปรวนเหมือนกับฝันร้ายเลยนะ ราตรีว่าไหม รู้ไหมเนี่ย ฉันพยายามแทบตายที่จะงัดแงะเหล็กดัดตรงนี้ออก แต่ถ้าล้มเลิกความพยายามไปเราก็จะไม่มีวันที่ได้รู้อะไรเลยนะสิ หนำซ้ำยังให้ยายเมดเนี่ยมาเฝ้าฉันอย่างกับฉันเป็นนักโทษแน่แต่เผลอหลับไปแล้วนี่ทางสะดวก ต่อให้ผีก็หยุดฉันไม่ได้ ฉันได้กุญแจในเขตห่วงห้ามมาแล้ว ห้องแรกในเขตห่วงห้ามเป็นห้องสมุดงั้นเหรอ บางทีมันอาจจะมีหนังสือที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์อะไรที่นี่ก็ได้อะ ไม่เจอเลยน่าจะเป็นเชลฟ์อื่น แย่แล้วมีคนมา ฉัน ฉันทรมานมากรีบๆเอามาสิดาร์เกอร์
นี่ครับนายท่านไม่เป็นไรนะครับนายท่านน่ะต้องตั้งสติดีๆ
มืดจังเห็นไม่ค่อยถนัดเลยหมอนั่นกำลังทำอะไรน่ะ
นายท่านครับผมสงสารนายท่านเหลือเกินที่ต้องมารับคำสาปบ้าๆนี่
มาหมอนั่นเป็นใครกันแน่ แย่แล้วหันมาทางนี้
มีอะไรเหรอครับนายท่าน
ที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามแท้ๆแต่ทำไมวันนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองฉัน ดวงจันทร์ดวงจันทร์สีแดงอีกแล้วเดี๋ยวสิฉันเคยเห็นมันงั้นเหรอ
เดี๋ยวผมไปดูเองครับนายท่านบางทีอาจจะมีพวกนกพวกหนูมาแอบซ่อนก็เป็นได้
ไม่นะขาสั่นไปหมดก้าวขาแทบไม่ออก หรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่ฉันไม่ควรรื้อฟื้นความทรงจำ spoil นิดนึงนะคะว่าเนื้อหาที่พี่เติมลงไปจากการเพิ่มบทจากจอยลดาเนี่ยได้แนวคิดมาจากพิกัดพิกัดหนึ่งในช่องย่อยเอาเป็นว่าถ้าคนไหนอยากรู้เนี่ยลองไปไล่ดูแล้วกันนะคะว่าน่าจะเป็นพิกัดไหนสำหรับเรื่องนี้ลงทุกเสาร์และอาทิตย์สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ที่ชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ